สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านผมหัวหน้าทอกนะครับก็วันนี้จะมาแนะนำการเปลี่ยนแผนกบขนะครับก็ต่อจากเมื่อวานนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะ เข้าเรื่องนะครับผมอยากแนะนำว่าที่ผมมาทำเพจเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากว่ามีพี่มีน้องมีพี่กับเพื่อนนะครับเขาก็มา คุยกันนะครับเรื่องการเกี่ยวกับตลาดหุ้นมันลงเยอะเนี่ยเขาก็เลย เห็นว่าผมเนี่ยปรับพงปรับแผนแล้วก็พอจะมีความรู้อยู่บ้างและทำจากตัวเลขที่ผมได้มากกว่าคนอื่นเขาเล็กน้อยนะครับเขาก็เลยมาให้ผมเนี่ยช่วยให้คำปรึกษาส่วนบางคนเนี่ยก็แทนที่จะขอคำปรึกษาบอกว่าทอกต่อไปทอกทำอะไรบอกด้วยเขาจะทำตามนะครับก็เลยว่าอ่ะถ้างั้นไหนๆละ ก็ทำเพจซะเลยนะครับแล้วก็บอกทุกคนที่มาบอกผมเนี่ยให้มาตามเราแล้วกันเพราะว่าเผื่อบางทีเนี่ยผมปรับแล้วแล้วบอกไม่ครบทุกคนจะได้แบบไม่ ไม่เสียโอกาสหรือว่าไม่เกิดข้อผิดพลาดนะครับก็เป็นช่องทางในการสื่อสารของผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับจุดเริ่มต้นก็ประมาณนี้ส่วนว่าผมคิดถูกคิดผิด อะไรยังไงคือเนื่องจากว่าผมไม่ใช่เกจินะครับดังนั้นเนี่ย ผมอาจะไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงบางทีผมอาจจะผิดก็ได้หรือจะถูกก็ได้ยังไงก็ขอความกรุณานะครับว่า ท่านต้องเลือกเอาเองนะครับว่าท่านจะเชื่อหรือว่าท่านยังไงแต่ขออนุญาตนำเสนอในความคิดของผมนะครับก็คือผมกำลังจะให้ความรู้กำลังจะให้ไอเดียท่านนะครับว่าท่านควรจะทำอะไรกับกบขของท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้อง อดูก่อนนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยของผมนะครับเมื่อวานได้บอกไว้ว่าห้าปีย้อนหลังของผมเนี่ย สี่จุดห้าสี่ นะครับ แล้วก็เก้าปีแรกที่รับราชการเนี่ยได้ ห้าจุดหนึ่งสอง นะครับพอรวมกันมาเนี่ยก็เฉลี่ยได้ สี่จุดเก้าหนึ่ง นะครับพอมันรู้จักผลนะครับ ก็จะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าผลเนี่ย ในช่วงช่วงต้นเนี่ยมันกราฟมันค่อนข้างที่จะชันขึ้นนะครับส่วนช่วงเนี้ยมันก็จะค่อนข้างที่จะสวิงมันทำให้เห็นว่า ในช่วงท้ายเราเนี่ยทุกท่านเนี่ยลองไปดูของตัวเองนะครับมันจะได้น้อยกว่าในช่วง ช่วงต้นนะครับ ทีนี้ ถามว่าการปรับแผนอะไรเนี่ย เราก็มาดูพวกนี้นะครับในตอน แรกนะครับผมก็ปรับเป็นแผนผสมหุ้นทวีนะครับเพราะว่า ช่วงนี้นะครับที่ผมปรับขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ดูไม่อะไรเพราะว่ากลัวว่ามันจะมีผลเนี่ยปรับวันนี้มีผลอีกทีเนี่ย ต้นเดือนมีผลอีกทีปลายเดือนมันทำให้การคิดบางอย่าง มันไม่เขาเรียกนะมันไม่ทันทีนะครับเราจะทำอะไรก็ต้องรอระยะเวลาดูเทรนดูอะไรนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยดีมากนะครับที่กบขเนี่ยเขามีการ ตั้งอันขึ้นมาใหม่นะครับว่าปรับวันนี้เนี่ยก่อนบ่ายสามครึ่งมีผลวันนี้เลยนะครับถ้าหลังจากบ่ายสามครึ่งวันนี้เนี่ยท่านก็จะไปมีผลอีกวันหนึ่งมันทำให้เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยหุ้นลงมาปุ๊บ <coughs> เราโดดเข้าเลยพอหุ้นขึ้นถึงจุดเราโดดออกเนี่ยมันทำให้เกิดความรวดเร็วแล้วก็ยืดหยุ่นกว่านะครับผมเลยมองว่าโอกาสนี้แหละมันสามารถเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์ได้นะครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานนะครับผมได้ อธิบายไปว่าทำไมมันควรจะปรับแผนนะครับก็เกิดมีพี่มีน้องหลายคนนะครับเขาก็ถามมาซึ่งคำถามก็จะคล้ายๆกันนะว่าควรอะไรไงผมก็เลยเอามารวบรวมนะครับแล้วก็มาพูดในคราวเดียวเลยนะครับ ถามว่าควรเข้าหรือยังนะครับออกเมื่อไหร่แล้วทำยังไงดีนะครับ คำถามแรกนะคำถามว่าควรเข้าหรือยังนะครับก่อนที่จะตอบคำถามนี้เนี่ยผมได้ทำอ่า ผมจำไม่ได้ว่าผมมันตัวอย่างมันคือยังไงนะครับแต่ผมเอาไอเดีย concept ไปตารางสี่ช่องนี้นะครับกับไอ้ไอ้นั่นสิ่งตาม Facebook ที่เขาชอบเขียนว่าสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นอะไรประมาณนี้นะครับ คือสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำเนี่ยถ้าเราคิดว่าหุ้นขึ้นแล้วเราก็ปรับแผนแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าหุ้นลงแล้วเรารอก่อนนะครับแต่ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหุ้นขึ้นไม่ลงแล้วหรือว่าหุ้นลงนะครับ พอมาจับคู่กันเนี่ย หุ้นขึ้นเราคิดถูกนะครับเราได้มากแต่ถ้าเกิดหุ้น ลง แต่จริงๆแล้วหุ้นขึ้นเราไม่ทำอะไรเลยก็คือตกรถนะครับก็คือไม่ได้อะไรนะครับแต่ถ้าเกิดหุ้นขึ้น เออเราคิดว่าหุ้นขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วหุ้นลงมันทำให้เราติดดอยเสียโอกาสอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ถ้าหุ้นลง แล้วก็หุ้นลงจริงๆนะครับแล้วเราเข้าตอนนั้นเนี่ยเราก็จะได้มากนะครับ อันนี้คือวิธีคิดนะครับ นะครับอย่างที่บอกว่าถ้าหุ้นขึ้นจริงๆเนี่ยเราก็จะได้มากหรือไม่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดหุ้นลงนะครับ พอวันหนึ่งมันกลับไปที่เดิมเนี่ยเราก็ได้ครับแต่ว่าเราจะได้น้อยนะครับแล้วก็ส่วนนั้นเนี่ยจะได้มากนะครับ เมื่อเราเอามารวมกันนะครับเห็นไหมครับว่า ไม่ว่าจะหุ้นจะขึ้นหรือลงเนี่ยถ้าเราปรับแผนเนี่ยเราก็มีได้นะครับเพียงแต่ว่าได้มากกับได้น้อยนะครับส่วนอันนี้เนี่ยก็คือมีได้มากกับไม่ได้เลยถูกไหมครับ ทีนี้ ถามว่าแล้วมันมีวิธีอื่นไหมถ้าคิดแบบนี้เนี่ยมันเหมือนการพนันกบข.เขาคิดมาให้ครับเขาถึงมีการปรับแบบสัดส่วนนะครับ การปรับแบบสัดส่วนถ้าท่านดูในแอปนะครับ ก็จะมีแผนให้ปรับนะครับช่องเนี้ยช่องเนี้ยจะเลือกปรับแผนนะครับส่วนช่องนี้ ก็คือแบบผสมนะครับท่านก็มาคิดสัดส่วนของท่านเองนะครับแผนตราสารหนี้ตลาดเงินตราสารทุนไทยตัวนี้นะครับตราสารทุนไทยที่ผมบอกนะครับ ถามว่ามีคนถามว่าควรจะปรับอะไรยังไงนะครับ ทำไมผมถึงไม่ปรับสัดส่วน ก็ผมก็ตอบไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่าผมมั่นใจว่าตลาดมันควรจะขึ้นนะครับผมคิดว่าตลาดควรจะขึ้นไม่น่าจะลงนะครับด้วยความอะไรก็แล้วแต่นะครับของเมื่อวานผมจะขออนุญาตไม่พูดต่อนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วปรับเนี่ยสัดส่วนเท่าไหร่นะครับก่อนที่เราจะไปดูว่าสัดส่วนเท่าไหร่เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่า เงินกบข.เราทั้งก้อนเนี่ยมันแบ่งออกเป็นเงินของท่านกับเงินของรัฐนะครับเงินของท่านเนี่ยเอามาปรับได้นะครับส่วนเงินสมทบ จากรัฐเนี่ยปรับได้แต่เงินชดเชยเนี่ย ปรับไม่ได้นะครับ ทีนี้ท่านก็ไปดูว่าในสัดส่วนของท่านเนี่ย อันไหนส่วนที่ปรับได้มีมากมีหรือมีน้อยหรืออะไรยังไงนะครับเพื่อที่จะเอาไปคิดสัดส่วนจริงๆว่า ถ้าท่านอยากได้ครึ่งหนึ่งจริงๆเนี่ยท่านควรจะต้องปรับเป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ การปรับสัดส่วนนะครับท่านก็ต้องดูว่า ท่านยอมรับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะครับส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็คือครึ่งๆอ่าก็มีเพื่อนหลายคนอย่าง อ่าเพื่อน อ่าบางคนก็บอกว่าปรับครึ่งๆอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปดูสัดส่วนที่เรา ที่เรามีนะครับว่าไอ้คำว่าครึ่งหนึ่งของเราไอ้ที่ปรับได้มันคิดเป็นเท่าไหร่ของเงินก้อนนะครับไม่ใช่ว่าเราไปปรับ ครึ่งหนึ่งแต่ว่าพอไปดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าสัดส่วนครึ่งหนึ่งของเราเนี่ยมันคิดเป็นแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะไม่ใช่ครึ่งหนึ่งจริงๆนะครับก็อันนี้ต้องไปดูเองนะครับผม ต่อไปคำถามว่าควรออกเมื่อไหร่นะครับควรออกเมื่อไหร่เนี่ยสำคัญครับ คือตอบได้เลยว่าไม่รู้นะครับแต่ สิ่งที่จะทำให้เรารู้เนี่ยคือเราต้อง ดูก่อนนะครับว่าเราควรจะ มีจุดที่เราจะต้องออกนะครับก่อนที่ผมจะไป บอกว่าผมจะออกอะไรยังไงนะครับผมขอให้ดูก่อนนะครับว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ย แผนหลักของผมเนี่ย ที่ผมปรับได้นะครับของผมเอามาปรับแผนได้นะก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมอยู่ในตราสารทุนไทยหมดนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมคิดว่ามันควรจะขึ้นนะครับ ภาพนี้นะครับผมมองว่าหุ้นเนี่ยมันควรจะขึ้น แล้วลงขึ้นแล้วลงแล้วลงยาวเลยแล้วแต่นะครับ ที่ผมมาเลือกแผนตราสารทุนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะผมคิดว่า มันควรจะขึ้น หรือถ้ามันจะลงเนี่ยมันไม่ลงในทันทีนะครับเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นเราเรียกตลาดหาในใน ในศัพท์คนเล่นหุ้นเขาจะเรียกว่าย่อตัวหรือว่าปรับฐานหรืออะไรประมาณนี้ครับพูดง่ายๆคือเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมันก็จะลงหน่อยนึงแล้วมันก็จะขึ้นแต่แนวโน้มเนี่ยมันจะขึ้นจะลงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับพูดง่ายๆคือตอนนี้ผมยังเชื่อว่ามันจะขึ้นอยู่นะครับ ผมก็เลยต้องมากำหนดจุดเข้าออกนะครับก็คือ เอามาคิดเป็นช่วงผลตอบแทนที่ผมต้องการนะครับมาคิดเป็นผลตอบแทนนะครับ เอาผลตอบแทนอันนี้ช่วงนี้คือช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับช่วงนี้ก็คือช่วงที่กำลังจะเกิดขึ้นส่วนช่วงท้ายเนี่ย ก็กรณีที่มันเกิดวิกฤตเกิดอะไรเนี่ยเราก็มาใส่ค่าตัวเลขนะครับเป็นผลตอบแทนที่ผมต้องการนะครับ อันเนี้ยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าผลตอบแทนตรงนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ช่องนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เอามาคิดเป็น แบบนะครับ ยกตัวอย่างแบบที่หนึ่งแบบที่หนึ่งเนี่ยคือไม่ทำอะไรเลยก็คือได้ผลตอบแทนเหมือนที่เฉลี่ยผมก็เลยเอาตัวเลข สี่จุดเก้าหนึ่ง ของหน้าแรกนะครับมาเฉลี่ยเลยนะครับแต่ถ้าเกิดผมแบบที่สองคือผมสามารถทำกำไรได้มากกว่าปกติก็คือปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่มาหรือถ้าโชคดีได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรนะครับเป็นการคิดคำนวณนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับคิดเฉลี่ยยาวจนเกษียณเลยนะครับ สี่จุดเก้าหนึ่ง นะครับวันที่ผมเกษียณเนี่ยเงิน หนึ่งแสน บาทของผมวันนี้เนี่ยจะมีมูลค่าเป็น สามแสน นะครับ คิดเป็น หนึ่งนะครับหนึ่งเท่า แต่ถ้าเกิดว่าผมแบบที่สองนะครับผมสามารถทำกำไรได้ทุกปีเนี่ยตั้งแต่อายุสามสิบแปดถึงห้าสิบสี่เนี่ยปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆแล้วพอช่วงท้ายปีห้าสุดท้ายเนี่ย ผมดูแล้วว่าอาจจะเกิดวิกฤตผมอาจจะปรับไปเป็นแผนผสม แผนตลาดเงินหรือแผนอะไรแล้วแต่ที่มันความเสี่ยงน้อยๆนะครับต่อให้หุ้นลงแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ผมเนี่ย ไม่ตกไปด้วยนะครับพอคิดทั้งหมดนะครับจะเฉลี่ยที่ หกจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งแสน บาทวันนี้เนี่ยจะมีมูลค่าวันเกษียณเนี่ย สี่แสนห้าหมื่น นะครับคิดเป็น หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ แต่ถ้าเกิดโอ้โหผมเล่นดีทำดีมากเลยมีความรู้มากเลยได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็จะได้หนึ่งล้านสองนะครับประมาณเกือบสี่เท่านะครับ แต่ถ้าเกิด ได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าช่วงท้ายปีเนี่ยช่วงใกล้เกษียณเนี่ยเราเราเห็นแนวโน้มว่าตลาดเนี่ยยังเติบโตดีไม่มีเรื่องทำที่คิดว่าจะทำให้ตลาดตกหรือซบเซาอะไรนะครับมันก็เป็นไปได้ว่าเราก็ยังทำได้อยู่นะครับถ้าเรายังทำได้เฉลี่ยนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ วันที่เกษียณเนี่ยเราก็จะได้ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ หรือถ้าเราตั้งใจมากใส่ใจมากนะครับได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้ สามจุดแปด ทีนี้ เราก็ต้องมองก่อนว่า อย่างผมอ่ะผมมองว่า แปดเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผมนะครับต้องทำยังไงล่ะในช่วงที่แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยผมจะทำได้ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง เจ็ด บ้าง หก บ้างแต่เฉลี่ยมาแล้วเนี่ยให้มันได้แปดไปตลอดนะครับแปดไปตลอดนะครับ ครับก็ มาคิดจากตารางเมื่อวานนะครับตารางเมื่อวานเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผม ปรับแผนวันที่ยี่สิบแปด มีนานะครับแต่ดันมาได้ราคาวันที่แปดเมษายนนะครับเพราะว่าเป็นแบบปรับแบบเดิมไม่เหมือนตอนเนี้ยที่ใครปรับหลังหนึ่งเมษายนนะปรับวันไหนได้ได้วันนั้นเลยนะครับ ผมปรับวันที่ยี่สิบแปดเมษายนอ่ายี่สิบแปดมีนาเนี่ยแล้วมาได้ราคาวันที่แปดเมษายนนะครับ นั่นหมายความว่าตราสารทุนไทยเนี่ย ผมได้ราคา สิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับณวันนี้เนี่ยคิดที่วันที่ยี่สิบสองนะครับล่าสุด สิบเก้าจุดห้า เนี่ย พอคิดออกมาเป็นสัดส่วนนะครับ ผมได้ตอนนี้เนี่ยตลาดขึ้นนะครับผมได้อยู่ สี่จุดสี่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครึ่งครึ่งทางแล้วนะครับ ครึ่งทางที่ผมต้องการ <laughs> ถูกไหมครับ ถ้าผมอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเนี่ยมันยังลบอยู่อะไรอยู่นะครับแต่ตอนนี้คือมันขึ้นมาครึ่งครึ่งทางแล้วนะครับ ทีนี้ขอให้ดูนิดนึงนะครับวันที่ แปดวันที่ผมเข้านะครับตลาดหุ้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมได้ราคาเนี่ยที่ สิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับ ทีนี้ผมก็ไปกำหนดว่า ผมจะออกเมื่อไหร่ดีนะครับ ผมก็เลยไปดู ราคาย้อนหลังใกล้ๆนะครับไม่ต้องไปดูการย้อนหลังเนี่ยอย่างเช่นวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับตลาดหุ้นอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ ราคาตราสารทุนไทยเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้าสี่ นะครับ พอเรามานั่งคิดกลับมาย้อนกลับมาปุ๊บปรากฏว่าถ้าเราเทียบถ้าเซตกลับไปที่เดิมที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ ราคาตราสารทุนไทยเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้าสี่ ส่วนต่าง หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ คิดเป็น เก้าจุดห้า เก้าจุดห้า นะครับพูดง่ายคือตลาดหุ้นจาก หนึ่งพันสองร้อย ขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เนี่ยก็คือเพิ่มมาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดนะครับหุ้นเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบ จุดผมสามารถ ถึงเป้าหมายของผมในปีนั้นได้ละคือ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ คอนเซ็ปต์มีแค่นี้ง่ายๆเลยนะครับนี่คือจุดที่ผมกำหนดเข้าออกมันทำให้ผมมาบอกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ของผมมันเป็นไปได้แต่ถามว่าณตรงนั้นพอถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ผมจะออกไหม หรือจะยังไง ผมตอบไม่ได้นะครับมันก็ต้องใกล้ๆพอถึงผมอาจจะออกก่อน ผมอาจจะเอาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือผมดูแล้วว่าเฮ้ยมันยังไปต่อได้ผมอาจจะไปเอาที่ห้า ที่สิบ สิบห้าหรือยี่สิบในปีนี้เลยก็ได้นะครับซึ่งยังไงเนี่ยผมยังตอบไม่ได้แต่วันที่ผมจะออก ผมจะโพสต์ Facebook นะครับผมก็จะบอกทุกคนว่าผมออกแล้วนะพี่ๆน้องๆตามใครที่จะตามผมก็ตามเลยนะครับใครที่ไม่ตามก็ท่านก็ตัดสินใจกำหนดจุดของท่านเองนะครับเอาเป็นว่ากติกาของผมตั้งไว้ก็ประมาณนี้นะครับว่าส่วนจะมาบอกว่าว่าทำไมอะไรยังไงถ้ามีเวลาผมก็จะบอกว่าทำไมผมถึงออกหรือ อ่าหากเกิดปัญหาว่าออกแล้วมันดันลงออกแล้วมันดันขึ้นต่อหรือว่าเรียกว่าขายหมูอะไรเนี่ยครับซึ่งผมก็ต้องขอโทษว่ามันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผมพอใจในตรงนั้นนะครับ เพราะถ้าผมออกแล้วมันยังไปต่อเนี่ย ถามว่าเสียหายไหมก็ไม่เสียหายนะครับเพราะแผนที่ผมจะออกก็อาจจะไปแผนหลักหรือแผนผสมหุ้นหรือแผนสมดุลตามอายุซึ่งมันก็จะเกาะตลาดไปแต่ว่าความหวือหวาของมันเนี่ยอัตราการขึ้นเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าตราสารทุนไทยแต่มัน safe กว่านะครับนี่ก็คือ concept หลักของผมนะครับ คำถามสุดท้ายนะครับไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษาหุ้นควรทำยังไงก็สองอย่างครับก็คือศึกษานะครับยังไงก็ต้องศึกษานะครับสองก็คือหาผู้รู้อย่างเพื่อนผมหลายคนที่มาให้ผมทำเนี่ยครับก็คือจะลอกผมเนี่ยแหละครับเพราะว่าไม่มีเวลาศึกษาแล้วก็มองว่าเอ้ยมันไม่ใช่เงินก้อนใหญ่มันสามารถเอามา ปรับปรุงมันมาเอามาสามารถทำให้เพิ่มประสิทธิภาพได้ก็มาอาศัยผมมาเกาะผมซึ่งผมไม่ได้เอาเพื่อนเกาะนะครับผมมองว่าเอ้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เพื่อนเชื่อใจมันเป็นสิ่งที่ดีที่เพื่อนให้ความสำคัญกับเราแล้วก็ให้เกียรติเราที่เขา ยอมรับในความคิดของเราจะมีไหมครับที่บอกเฮ้ยผมเอาตามคุณเลยเนี่ยผมมองมัน ยิ่งผมทำตรงนี้แล้วมีคนตามผมเยอะมันทำให้ผมรู้สึกภูมิใจว่าเฮ้ย สมองเราเนี่ยสองมือสองเท้าแล้วก็มันสมองเราเนี่ยเราทำแล้วเนี่ยมันมีคนตามมีคนเชื่อนะมันทำให้ผม ผมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงแต่ผมก็คิดว่าผมตัวเองยิ่งใหญ่นะครับนะมันทำให้ผมมีความสุขนะครับ นั่นแหละครับผมเลยมองว่า ท่านฟังผมได้ส่วนท่านจะทำตามหรือไม่ท่านตามเนี่ยท่านต้องเลือกเอาเองแล้วท่านก็ต้องยอมรับในผลที่เกิดขึ้นนะครับผมเองก็ต้องยอมรับในผลที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนะครับก่อนที่จะจบนะครับวันนี้ก็ขออนุญาต เหมือนเดิมนะครับว่าใครที่ยังไม่มีแอปยังไม่อะไรนะก็ลองไปทดลองลงแอปนะครับแล้วก็ทดลองลงทดลองใช้ สำหรับคนที่ปรับแผนตราสารทุนตามผมแล้วนะครับ ก็ไปกำหนดจุดของท่านเองนะครับจะตามผมก็รอใน Facebook นะครับ ซึ่งแต่ถ้าเกิดท่านจะไปกำหนดจุดของท่านเองอาจจะ พันสี่พันห้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ก็สุดท้ายแล้วแต่ท่านนะครับ ก็ผมก็บอกวิธีคิดของผมไปแล้วท่านอาจจะมีวิธีคิดที่ละเอียดกว่าผมมีเกณฑ์อ้างอิงจาก ผู้รู้เอเกณฑ์อ้างอิงจากเว็บเกณฑ์นั้นเกณฑ์นี้เอามาผสมก็แล้วแต่ท่านก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็มาบอกกันได้นะครับเผื่อผมจะตามท่านเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับคนที่ปรับแผนเป็นสัดส่วนนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับว่าจะทำยังไงไอ้ส่วนที่เหลือจะทำยังไงอะไรยังไงนะครับมันก็จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถพัฒนา นอกจากพัฒนาเงินในกองทุนตัวนี้แล้วเราก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาด้วยนะครับวันหนึ่งเนี่ยอาจจะเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างท่านกับผมหรือท่านกับผู้อื่นแล้วเราก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มันทำให้ เราเนี่ยเกิดการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ สุดท้ายนะครับถ้าท่านคิดว่าสิ่งที่ผมทำมีประโยชน์คลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็แนะนำคนอื่นนะครับให้เขา ได้เห็น ว่า เงินกบขไอ้ที่เราตัดส่งสามเดือนอ่า สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จริงๆแล้วหักเรา สามเปอร์เซ็นต์ นะแต่หลวงให้เรามาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นแปดเรามีเงินเก็บเยอะนะครับแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับ เงิน หนึ่งแสน บาทวันนี้ จะเป็นเงิน สามแสน วันที่เราเกษียณถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราทำอะไรมันอาจจะเป็น สี่แสน ห้า ห้าแสน หกแสน นะครับแล้วมันก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับวันหนึ่งเนี่ยวันที่เราเกษียณเนี่ย เราจะเป็นข้าราชการที่เกษียณอย่างภาคภูมินะครับไม่ใช่เกษียณแล้วแบบ ผมจะพูดยังไงดีผมเคยเห็นนะครับเกษียณแล้วแบบเงินเกษียณไม่ ไม่พอใช้หนี้เคยได้ยินไหมครับว่า เกษียณแล้วเงินเงินที่เหลืออยู่แต่ละเดือนไม่พอใช้หนี้นะครับ เราจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับเราต้องเกษียณอย่างสมเกียรตินะครับยังไงก็ขออนุญาตลาเพื่อนข้าราชการทุกท่านนะครับขอให้ท่านมีความสุข แล้วก็วันที่เราเกษียณเราจะเกษียณอย่างภาคภูมิขอบคุณครับ